สวัสดีครับ
ครับ
ทุกท่านครับโอ้โหแสงแยงตาอ้าวกล้าวัดวันนี้พาทุกคนไปดูบอลไทยครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่กับคนดีคนเดิมเจ้าเก่าจ้าเอ
สวัสดีครับ
จำได้ไหมคนที่พาเราไปดูแดงเดือด
อ่า
อ่าแต่วันนี้พลพัฒน์ไม่ได้มาด้วยน่าเสียดาย
ต้อง
ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปรับน้องพี่โช
ถูกต้อง
นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปราชมังกันเพื่อเชียร์บอลไทยไปบอลโลก
เดี๋ยว ใช่
วันนี้บอกเลยว่ากดเกาหลีไม่ต่ำกว่าจมน้ำ
สามเม็ด สามเม็ดอย่างต่ำ
สามเม็ดเหรอ
สามเม็ด นี่คือยิงลูกบอล
ไม่อมยาอมสามเม็ดเพราะว่าเจ็บคอช่วงนี้ไปเจอกันราชมัง
ใช่ใช่ ถูกต้อง อันนี้
เรียกว่าถึง อ่าที่จอดรถเรียบร้อยกำลัง
ใช่
ไปที่ราชมังคลา
ต้องครับ
นะครับเราออกจากโรงเรียนกี่โมงนะ
สี่โมงครึ่ง
<laughs> กูถึงกี่โมง
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งอีกสามสิบนาทีเนี่ยบอลจะเตะแล้วกูยังไม่ถึงหน้าสนามเลยต้องรีบไปนะครับโอ้โหรถก็บังซะเหลือเกินเดี๋ยวเจอกันสนาม ตอนนี้ครับเข้ามาอยู่ในสนามแล้วตื่นเต้นมากคณะคนโคตรเยอะผู้ชมดูบรรยากาศ โอ้ตื่นเต้นยิ่งกว่าตอนเจอจีนอีกเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูไปครับผม เอกลานจะไม่ให้ หมดครึ่งแรก โอ้ท่านผู้ชมเสียดายครับหมดครึ่งแรกหนึ่งศูนย์โดนนำแต่ว่า ไม่เป็นไรสู้ต่อได้โหโคตรมันแล้วก็กองเชียร์ทีมชาติไทยเชียร์เต็มที่เสียงโคตรกระหึ่ม เรียกว่าภูมิใจเอาไปเนี่ยสุดๆแล้วอะถึงจะโดนนำก่อนแต่ว่าเชื่อว่าทีมชาติไทยกลับมาได้เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวเจอกันครึ่งหลังนะครับผม let's go หาซื้อน้ำก่อน คอแห้งมากครับ เอาอยู่พี่ โอ้เสียดายนะจบไปเรียบร้อยกับบอล คัดเลือกที่ราชมังของเราวันนี้ไทยโดนไปแหม่ สามศูนย์แต่ว่าไม่เป็นไร ถือว่าทำได้ดีที่สุดละเดี๋ยว เราไปทานข้าวกับพี่โชแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันว่าเกมนี้เป็นยังไง เอาความรู้สึกแล้วกันเพราะว่า วันนี้ความรู้สึกล้วนๆเรียกว่า feeling ทั้งนั้น มันมากแล้วก็เชื่อว่าช้างศึกทำกันเต็มที่ครับ เอาแล้วแค่นี้บังทำไมล่ะ อ้าวสวัสดีครับทุกท่านครับ
นะครับ
ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านอาหาร สักที่หนึ่ง เพราะกูหิวข้าวกันมากตอนนี้สักสี่ทุ่มกว่า ก็คือไหนความรู้สึกเกมนี้เป็นไงบ้าง
กูเจอมาสามเม็ด
เหมือนที่พูด
สามสิบ
กูบอกแล้วถ้ามึงพูดแบบเราชนะ ไอ้เราก็ชนะดิเกี่ยวไม่ไปเล่นแบบเราแพ้ มันเลวจริงๆ
แต่เออ ต้องเรียกว่าเราเปิด
ปืนไปบ้างหลายจังหวะแต่แต่ต้องพูดก่อนว่า คือไม่ได้แย่ไม่ได้บอกว่าเราไม่ดีนะเว้ยคือต้องบอกว่าไอ้สัตว์สิงคโปร์เกาหลีอ่ะแม่งไปบอลโลกทุกปีอ่ะ
เอ้าเราสู้ไม่ได้เหรอ
เราเราเหิมไปหน่อย คือเอาจริงๆอ่ะแค่ได้แต้มเดียวจากสองเกมเราผมว่า ถือว่าสุดยอดมากแล้วแต่แบบ ด้วยความที่เกมที่แล้วมันสู้ได้ไงมันดูจากทรง
เราเนี่ยเราคาดหวังเยอะไปหน่อย
ถูกต้องเราก็เลยกล่าวว่าวันนี้มันจะมาในบ้าน แต่ต้องพูดว่าโอเค นักบอลอาจจะมีข้อผิดพลาดด้วยแน่นอนแต่สองคือเขาเก่งกว่าขนาดแบบโอ้โห
ตัวดูตัวไอ้เหี้ยใครวะ
ซอนเหรอ
เอ๊ะเก็บ เก็บไอ้เหี้ยกับเมสซี่เจ แบบอยู่
คิมมินแจ
in his pocket
ตัวยังใหญ่อะ คือไม่แบบ
ไอ้นั่นน่ะโชว์ไงโชว์คิวซองอ่ะโอ้
เออ แล้ว
ร้อยร้อยร้อยแปดเก้าอ่ะ
ตัวไม่งอย่างสูงตัวไม่งใหญ่แม่งมีจังหวะหนึ่งชนผมไม่เห็นว่าชนใครแต่กระเด็นอะ ก็โอ้โหมันสู้ยากด้วย physical ด้วยฐานการเล่นบอลของเรา
ก็เลย แล้วคำถามว่าทำไมเราถึงไปไปเสมอที่บ้านเขาแต่แพ้ในบ้านเรา
เพราะว่า
เราเล่นไม่ดี
ไม่เออด้วยแล้วก็เราเขาเรียกแพ้เกมรับเกมเนี้ยเราพยายามบุกใส่ แต่ว่าใจมันมาไง
เราแต่เราเราแทบไม่มีโอกาสทำโกลเลยไม่มีเลย
มีอยู่ต้นเกม
ไม่มีอะไร ไม่ต้องเกิน
ใช่แต่ว่าเพราะวันนี้ผมรู้สึกว่าทีมชาติไทยเราเล่นฝืนไปหลายจังหวะจังหวะควรพลิกและ
น่าจะหน่อย
ไม่
จ่ายหรือว่าแบบ
แฟนคลับเยอะเกินตื่นเต้น
แบบ ไม่รู้ดิมันมันมีจังหวะที่แบบอี้นั่งหงุดหงิดนิดๆแต่องค์รวม
จ่ายติดบ้าง
อืม
เปิดติดบ้าง
เปิดไปเสาอื่นบ้างแต่ผมว่านะจุดเปลี่ยนนะธีราทรเจ็บ
โดนไอ้นี่
ใช่จริง
เก็บไปสองตัวครึ่งแรก
ใช่
ใช่ธีราทรเนี่ยเขาแบบ
แล้ว ถ้าที่ถ้าธีราทรยังอยู่อะผมว่าซอนอ่ะไม่เกิด
ไม่เกิดเพราะว่าคือตอนเก็บเรียบ
ไม่พ่อเขาใส่ถุงยาง
เด็ก
โคตรชั่วเลย
เออ
แต่จริงๆว่าเพราะว่าธีราทรเจ็บไปด้วยแล้วก็
ใครวะ
คนหนึ่งใครเจ็บวะ ไม่รู้ช่างแม่ง แล้วก็แบบคือแล้ววันนี้เกาหลีเล่นคนส้นตีนที่หาย เล่นโคตรแรง ไม่เสียบไม่ชนแบบ
เอาหมด
โอ้โห แล้วพอธีราทรไม่อยู่ก็เปิด
แต่ยังถ้าเกาหลีกับจีนเราได้เจอตัวจีนทำเที่ยวกันเนี่ย
กากกว่านี้เยอะ ไม่อะไร
ไม่แต่จีนเล่นแบบ
เอาเราเล่นแย่กว่านี้ใช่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 
ทุเรศอะเล่นทุเรศ เกาหลียังรับได้
ก็แต่โอ้โหถ้าถ้าใครได้ดูแมตช์จีนนี่ก็
ยังไม่ เหี้ยจริง
ชั่ว
ชั่ว
โคตรเกลียดแม่งเลย
ด่าคนจีน
ด่ามึงอะโชว์ไอ้เหี้ยบอกบอกทีมเราแพ้มึงแพ้ในปากเลย
พี่คะบะหมี่เหลืองหมูไหมคะ หรือเนื้อ
ของไม่ของผมบะหมี่ มาม่า
ของผมไวๆครับ
ไว
เนื้อหรือหมู
อันนี้ไม่เอาครับ อันนี้ไวๆอันนี้หมูอันนี้หมูครับครับ
บะหมี่หมู เออ
น้ำตกหมูหมูครับหมู ครับครับ
ถึงไหนนะ
แต่งงเลยอ่ะตัวหลังเจ็บรัว
อ่ะแป๊บนึงสามสองถึงไหนแล้วนะ
ถึง
ถึงมึงเลวไง
ได้
เขาต้องสังคมเลย
เดี๋ยว
ชั่วจริง
ไม่แต่คือมันเรามัน
มันรู้อยู่แล้วว่าเรา
บอลคนละคลาสต้องบอกบอลคนละ
ใช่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 ต้องยอมรับจริงๆนะว่าบอลเราบอลไทยยังสู้กับเกาหลีไม่ได้สู้ญี่ปุ่นยังไม่ได้
ห้าพันล้านสู้กับสามร้อยล้านให้ชิบหาย
เอาอะไรไปสู้วะ
พ่อมึง
เอาอะไรไปสู้
ดูซอนแทงมาฟึ๊บแตกปั๊บปั๊บ
หายหาย
พ่อ
แต่ว่าแต่วันเนี้ยเราก็เล่นได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วต้องบอกว่านักเตะนี่พยายามเยี่ยมเยี่ยมมาก และยิ่งแฟนบอลนะโอ้โห
แฟนบอลไทยกูอันนี้นิดนึง ไม่รู้คนอื่นไม่รู้แต่คือโซนกู
รู้สึกยังไง มันเงียบใช่ไหม
เงียบ
โซน
ใจไม่มา
โซนโซนผมแม่งโคตรเสียงดังข้างหลังโกไงไปยืนกับอุลตร้าไทยแลนด์ โอ้โหแม่งเชียร์กันแบบ
คนไทยรู้สึกว่าติดกัน
มือถือถ่ายเยอะไป
ใช่บอลมันต้องดู
ใช่ ต้องวางมือถือ
มันนั่งเปิดโทรศัพท์ต้องตีนกันยาว
เออก็มึงมาทั้งที่แล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่ว่า
มันรู้สึกว่า
อันนี้ก็
ดูดูแบบไม่ดี
ประมาณนั้นแล้วกันไม่พูดเยอะเดี๋ยวโดนดราม่า
ใช่แบบตอนที่เขาขอเสียงเขายังไม่โห่กันเลย
หรอ
ใช่ รู้สึกว่าไม่ดีไม่ได้ไม่ได้
อืมแต่ไม่ใช่ทุกคนนะแค่แค่บางคน
แล้วทุกคนไม่ใช่หมด
ไม่เหมารวมไม่ได้
ใช่
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยว
มันโอ้โหคนมาตั้งใจโห่
ตอนนี้ตอนนี้เราก็อยู่อยู่ที่สองเหมือนเดิม
สาม
สาม
ถ้าถ้าจะไม่ผิดนะจีนชนะนะไม่ชัวร์เหมือนกัน
ที่ชนะผม
ใช่ไหมลองเช็คให้หน่อยสิ อันนี้กูเลียวมากคือกูหิวข้าวแล้วกูขออนุญาตแดกก่อนแล้วกัน คือกูหิวจริงๆว่ะโทษทีครับผู้ชม นะฮะ
เจ็บแม่งยิงโกไปสี่เม็ด
นั่นแหละครับผมท่านผู้ชม
เอ้ยโดนแดงด้วยยังยิงด้วยที่ไข่มันพ่อมึง
ประมาณนั้น
เหลืออยู่สิบคนยิงไปสองลูกพ่อมึง
เดี๋ยวมาเจอกู ผมว่าเราสู้จีนได้ถ้าทรงอย่างนี้ฟอร์มอย่างนี้ผมว่าสู้ได้ไหมอ่ะพี่โชคิดว่าไงเกมหน้า
สิงคโปร์
อ่าสิงคโปร์ในบ้านแต่ว่าจะต้องไปเยือนจีนอ่ะ
อ๋อ
คิดว่าไหวไหม
วันที่เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะคุยไปก่อนหิวน้ำ
มิถุนา
เฮ้ย ฝากด้วย
ไม่เดี๋ยวเอาน้ำมาให้
โอเค
เอาอธิบายคิดว่าไงเจอจีนสู้ได้ไหม
สำหรับจีนนะครับ ถามว่าสู้ได้ไหม ถ้าเราเสมอเกาหลีได้แปลว่าเราก็สู้จีนได้
เอาน้ำอะไรน้ำเปล่า
น้ำเปล่า เรื่องน้ำฟรีอ่ะ เออได้ก็ได้
ไม่แต่ผมคิดนะ ว่าถ้าเราคือวันนี้ที่เราแพ้ เพราะว่าเราไปอยากเล่นบุกใส่เขาเยอะไปหน่อยเว้ย
จริงจริง
เราไปดันหลังสูงสู้เขาอ่ะ
โดนสวนทีเดียวหายเลย
พอใช่ถูกต้อง
สอนวิ่งมาวืบวืบวืบ
เออจริงใช่
แล้วหน้าเขาเร็วทุกตัว
เหลืออยู่สามตัวข้างหลัง
ถูก
หมด ว่าง
แล้วนิเกลสันกูโหวิ่งตะเลิดตะบาดแบบ
คือแม่งเหลี่ยมจี้จี้ใส่มือสองแท่
แต่ว่าต้องถือว่าประมาณเกมนี้ถือว่า ทำได้ดี ประมาณนี้ หลังเกมไม่มีอะไรเยอะวันนี้แบบมาด้วยใจล้วนๆไม่ค่อยเพราะว่าไม่ค่อยเห็นด้วยพอดีอยู่หลังโกนะแล้วมันไกล ก็ แต่วันนี้ไม่ไม่ไม่ก็คือเอาง่ายๆคือภูมิใจ ว่าสามสองเกมได้หนึ่งแต้ม
ถามว่า เราคาดหวังเยอะไปมันเลยทำให้เราแต่ว่า
หน่อย
คิดว่า ถ้า
เราถ้าเราเล่นเหมือนเดิม
ติอยู่สามอย่าง
อ้าวมีอะไรบ้างโชกุนอธิบายหน่อย กูขอแดกก่อนละกัน
เรา ใจเสีย งงไหม
อ่า
ตอนโอนโกอะ
ถูกต้อง
โอนโกใจเสียเลยไม่วิ่งเลย แล้วก็มาวิ่งครึ่งหลังอีกพักหนึ่งแล้วสักพักโดนลูกสองไม่วิ่งแล้วลูกสามนั่นแหละอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ปล่อยละ คนกลับบ้านแล้วอ่ะ
ถ้าครึ่งแรก ยื้อไว้ได้ศูนย์ศูนย์นะ หรือยิงเข้า ผมว่าเกมเปลี่ยน
ก็ตัดสินใจได้ดีแต่ว่ามันก็ในเกมเราก็บอกมาไม่ได้
ใช่ เออ ก็ประมาณมันคือจบเกมแล้วอ่ะ
แบบ
ธีราทรหาย
จริงๆว่าธีราทรมีผลมาก
มีผลเกี่ยวกับบอล อร่อย
เอาเป็นว่า หลังเกมวันนี้ก็ ประมาณนี้ เร็วๆรีบๆเพราะกูหิวข้าว
ลาไปกับ บะหมี่ แล้วก็ไวๆน้ำตก
แล้วก็ทีมชาติไทยวันนี้ถือว่าก็เยี่ยมทำได้เต็มที่แล้ว
ครับ
สู้เต็มที่สู้ต่อไป ทาราชิ มันจะดีขึ้นมาอีกมันจะดีขึ้นมา อีก
Easy easy easy
สู้ต่อไปอิชิ เขาไม่เคยดูการ์ตูนเหรอ
โอเคได้ได้ได้
สู้ต่อไปอิชิ
ครับ
มันจะดีขึ้นเองเว้ย
นะ
ผมผมเชื่อมันเพราะว่าแบบเราเห็นฟอร์มเราเห็นทรงมาแล้วอ่ะ
นะ แต่เรายังขอขอแค่ชนะในบ้านบ้าง
อืม
อย่าเพิ่งไปชนะนอกบ้านชนะในบ้านบ้างนะ
ถูกต้องถูกต้องเอาบ้านให้เป็นประการแบบยิ่งใหญ่
ถูกต้อง
ให้มันแบบใครมาบ้านเราอะต้องแพ้อย่างเดียวอะไรเงี้ย
ถูกต้อง
อ่ะประมาณนี้ช้างศึกเจอกันเกมหน้าแล้วก็เข้าวัดก็อย่าว่ากันคลิปอื่นแล้วกันกูไปแล้วแดกข้าวหิวเจอกัน see you next game ครับผมบ๊ายบาย
ครับ
Good night.